สวัสดีตอนเช้า
หมอย
ผู้ใดสิหัวก้อนกันเด้อสองคนนี้
เนี่ยหัวก่อนเลยเฮา
สวัสดีตอนเช้า
หัวก่อนเลยเฮาหัวก่อนเลยเฮาหัวก่อนเลย
เรามาพบกัน เฮ้ย เธอกับฉัน เฮ้ย หัวเราะหัวหัวเราะหยังเอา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 
อันนี้หัวไป
หัวเราะ
สวัสดีตอนเช้า เรามาพบกัน
หัวเราะ หัวเราะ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 
เธอ
อัน
อิหยังอะ
กับฉัน
นี้เริ่ม อันนี้ใกล้แล้ว อันนี้อมยิ้มแล้ว
ฮะ
หัวเราะ
เอาเดี๋ยวๆๆๆ
อะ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 นั่นเด้
อันเด หัวแล้ว
เอาไหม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 เอามาเอาไหม
เฮ้ย
สวัสดีตอนเช้า
คิดหยังอยู่หึ
เรามาพบกัน
โอ้ๆๆ
เธอกับฉัน
อืม
หัวเราะ
เสีย
อะอะอะ
อืม จับดัง จับดัง
อายเขิน
เดี๋ยวๆโอ๊ย
โอ้ยเขินผู้เบาเฮ้อ
โอ๊ยๆๆๆๆๆเขิน
เฮ้อ เฮ้อ
เขินเขินเกย์บ่
เฮ้อ เฮ้อ
เขินเกย์บ่
เฮ้อเขิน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 อันนี้ก็เขิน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 
โอ๊ยโอ๊ย ฮะ
มามัม
มัม
เขินนะ
มัมมัม
เมา
บ่มีหัวนมให้ดูดอก
มามัมไม่ได
มัมมัมไม่ได้
้
ไม่มีนม
ยายก็ว่าพอน้ำ
มัมมัมไม่ได
ยาย้ก็นอนเลย
มัมมัมไม่ได
แบบเอาซองมึงแล้วเอาซอง
้ อุ๊ย
โอ้ย
นม
ไปมาไปมา
นม
ไปมาไปมาไปมา
มัมมัม
นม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 
มอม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 
นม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 แซ่บบ่ถามดูแซ่บบ่แซ่บบ่แซ่บบ่จ้าว้า
สุดนี่ขามคืนเลยนะคะ สุดเดียวนี่ขามคืนเลยนะคะ
อ้า
สุดดิ่งเดียงเลยดิ่ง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 
ย ว้าย
หักหลาย
ไม่ใช่เบียว.